สวัสดีค่ะ มื้อนี้ SKM เกษตรแฟมิลี่ หรือว่าสวนโคกมืด เกษตรครอบครัวค่ะ สิพาพี่น้องมาชม สวนหมากพร้าวน้ำหอมพวงเงินค่ะ ก็ในป่าโคกมืดนี่แหละค่ะพี่น้อง มารับเบิ่งรับชมนำกันเด้อค่ะ สวนมะพร้าวในโคกดินแห่ น้ำพออาหารพอ ก็ต้นใหญ่ต้นงามคือกันนะพี่น้อง แต่ว่ารอลุ้นว่าเขาสิติดหมากให้อยู่บ่พี่น้อง ก็รอเบิ่งรอลุ้นนำกันเนาะค่ะ อันนี้คือสวนมะพร้าวสองปีเจ็ดเดือนพี่น้อง อันนี้สองปีเจ็ดเดือนแล้วนะคะ ตอนแรกก็บ่คิดว่าสิใหญ่งามขนาดนี้เด้พี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งเอานี่แหละ น้ำก็สบาย ใช้แผงโซลาร์เซลล์เนาะ เราบ่ต้องย้านว่าแล้ง ก็ใจมัก มักปลูกมักดูแลขยันก็จังปลูกได้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็จักสิซ้ำใดละ รอดูรอลุ้นไปนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้ว่าสิมาชม พาพี่น้องชมเบิ่งจั่นมะพร้าว ท่ามอากาศร้อนๆ ลมเย็นๆ ระยะห่างระหว่างต้นระหว่างแถวกะห้าคูณห้าเมตรนะคะ ต้นมะพร้าวนี่ก็ได้ ช่วงนี้ก็คือบ่ค่อยได้ดูแล เปิดน้ำให้ทุกวันและกะปุ๋ยขี้งัวพี่น้อง ทยอยใส่เรื่อยๆนะคะ ปุ๋ยขี้งัวเฮานี่แหละ ไผมีขี้ควายขี้หมูขี้ไก่กะแล้วแต่เจ้าเอามาใส่เลย แห้งงามพี่น้อง ก็เปิดน้ำค่ะ ให้เรื่อยๆกะระบบน้ำก็ยังบ่ดีปานใดพี่น้อง ค่อยเฮ็ดไป อันนี้คือจั่นมะพร้าว แต่คิดว่า สิบ่ติดลูกดอกพี่น้อง ช่วงแรกๆ ก็ทยอยออกจั่นเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ นี่ออกใหม่ ก้านใบเขาหนีบนะพี่น้อง นี่ หนีบจั่นเขานะ เพราะว่าเป็นต้นมะพร้าวใหม่เนาะ ต้นมะพร้าวใหม่ เขาก็ดึงก้านเขาออกนำ ให้ทางทางออกนะ สิบ่ได้หนีบจั่นมะพร้าว จั่นเขาสิได้แทงออกง่ายๆเนี่ยพี่น้อง เราต้องช่วยช่วยเขา นำพี่น้อง เขาก็ซอยเขานำนี่ล่ะ กำลังเริ่มแทงจั่น เรื่อยๆค่ะ บางต้นก็ออกสองออกสาม จั่นนะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ รอว่าเขาสิติดลูกให้อยู่บ่เนาะพี่น้อง ต้นมะพร้าวก็ปลูกงามแล้ว จั่นก็เริ่มแทงเรื่อยๆแล้ว อันนี้คือต้นแรก บ่ติดลูก เบิ่งจั่นก็ฮู้นี่ จั่นสองจั่นสามก็ คิดว่ายังไม่ติดลูกนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งหน้าฝนนะพี่น้อง อันนี้ยังไม่ถึงสามปีเพิ่งสองปีเจ็ดเดือนค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ